บ่แม่นดอก กินแล้วตาย
กินติ
เห็ดที่ไม่มีราคา
เฮ็ดหยัง
เห็ดหยังก็ได้
เห็ดเบื่อ เห็นอย่างนะ
ให้แล้วลูกอ้อน
วัวปลาวัวปลา <laughs> อันนี้คือต้นอะไร อันนี้ก็ค้นปลาบัดนี้ <laughs> อันนี้คือต้นอย่างนี้ ฮะเขาเจ้าปลูกไว้นี่ ติ อันนี้เกิดขึ้นเองบ่นี่ ต้นอะไร
ไม่ห่วงใหญ่
ต้นบ่ห่วงใย ต้นบ่ห่วงใยต้นป่า คนป่าน่ะ
ไอ้ก้าวจะไปรักบ่
เวลามีคนนั่งไข่เนาะแม่อันนี้ไป
พาไปเบิ่งกันถ้ำน้ำร้อน ถ้ำน้ำพุดน้ำเอียงสักอย่าง
เพิ่นว่าอีหยังก็น้ำออกแล้วติ
ถ้ำน้ำออก
เอาเป็นอย่างคือผ้าอันเฮาบูปลามุดปลามุดดงไปเถอะเดี๋ยวนี้ อันนี้คือจังใบยาสูบแต่เก่าแม่นบ่ นั่นเนาะ
อายุไทยเข้าห้องนี่ยังไอ้ก้าวต้นยาสูบอยู่วะนี่ บ่แม่น
ต้นนี้หยัง
มันคือกันใบนาด
เออต้นใบนาดเออใบนาดใบนาดใบนาด
ภาษาเนาะคือกันเนาะ
เอาไปย่างติ
เวลานั่งอยู่
เออ อ๋อ ใบนาดใบนาด
ย่างเมีย ผัวไปเอาย่างเอาอันนี้ไปเผาเมีย
เออไปอูดติ เอาเป่าไปเป่าไป ได้ยินเสียงนกป่ะ
แรงเนี่ยเอาหน่อย
ที่ได้ปากคำมาเลย จะไป ปลามันก็ทันออกอยู่วะ
ฟ้า
คือเอากูไปลำบากแบบนี้
เข้าไปโต้นะครับ
โอ้ใบเป่าหลายเลยเนาะ
ใบนาด
บ้านเอ้ยใบนาแบบ ใบนาด
ใบนาดบ้านผม
ใบนาดหลายเลยนะ
บนนาด
ตั้งสมุเสีย
โอ้หังพึ่ง
ใส่
หังพึ่งบ่
ใส่จะคือตาดีแท้
แม่นแล้วหังพึ่ง
ใส่ อ๋อห้างเพิงอีเลีย ห้างเพิง ห้างเพิงห้างเพิง
หางพึ่งหางพึ่ง
โอ้ข้าเจ้าผ้าข่อยบูปลาบูดงให้เนาะพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้เอา
สายลุยป้า
สายลุยปลา
แล้วก็ บ่ได้เข้ากับชุดเลยเรา
เออเออ ข่อยกับขาสั่นคือกัน
ลำบากแค่ไหนฉันก็ต้องไป
อันของ เฮาเกือบแตะบ่เท่าไหร่ได้อันผู้ลังคนอยู่ข้างหน้าน่ะเกือบคีบ <laughs> สร้างบ่เหยียบต่อไม่ทะลุแท้
เว้าบ่ม่วน
ย่างไปย่างมาเจอแต่เนาะ
นะ
เดี๋ยวว่าเนี่ยนะ
อย่าว่าแล้วนั่นเขาป้าจะถามหาแตนเขาจะว่า
คันทางหน้านี่ตัวนี้ มีซิทธิ์ต้องครบมื้อนี่
เหมาะเจียเหมาะนะ
ก็จะว่าภาษาอย่างกันวะ
เหมาะนี่
เออ
บุกไปทางนั้นทางเนินมันเป็นไป
เออ
ว่าหัวแล้วปากทำไปหาทางเข้าก่อนเหรอวะ
ไปไหน
แม่นละ
อ๋อ มันจะเป็นคล้ายๆแบบทำน้ำรอดทำเสือ ไปบัดนี้เฮ้าบูปลาอีกบัดนี้
ไปต่อเขา
บูปลาบูปลาบูปลา
ไป
ชื่อช่องอะไรนะ
ตุ้ยมาพาเพลิน
ตุ้ยมาพาเพลิน มากับตุ้ยมาพาเพลินพาบูปลาได้นี่บนพาเพลินได้นี่
พาบูป่าเนาะ
<laughs> ตุ้ยมาพาบูปลาได้นี่ เออปีเตอร์คำม่วน
ประจำขมวนเลยบ่
เปลี่ยนชื่ออีกแล้วติไม่ยังบาดที่นี่
แล้วบ่ได้
ปีน ไปไอ้เอียงก่อน พาไปหาทำสร้างเมื่อกี้กับพาปีน เดี๋ยวไม่หยัง
เราบุกล้าแล้วว่ามันสูงหรอวะ
บางที่เป็น
โอ้ยบัดไปยังปิดทางปิดทาง แสงผ้าโดดอันนั้นนะ <laughs> อันนั้นแสงผ้าโดด เอาตามหา เลาะหาถ้ำครับผม ฮะ ทางไหน
นี่เลย
ใส่ทางไหนนี่
มันมีทางนะ
ทะลุเลย
นะมีทางอยู่
เออไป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 น้ำหนาน้ำหนาน้ำหนา สู้ๆนะว่าสันนะ
โดย
โอ้เพิ่นมาเอาบักเก็บบักแข้งอีกโอ้
สีเที่ยวคนวะ
มาบ่เสียเที่ยวกลับมาค่อยเอาก็ได้ ที่ <laughs> ถือไปถือมา เออ
ขนาดนั้นเด้อ
นี่นะน้องนุ่นเพิ่นใส่แขนสั้นมานะก็เลย
แซงผ้าบุป่านะมะ
เสื้อเพิ่นใส่ซะ
ว้าย
เฮ้
พังไม่ยัง
พังหัวเขาเจ้า ปีเตอร์ลากอันนี้ไป ลากเครือไป
ว่าล้มเบิดเลย เก็บภาพไม่ทัน
เก็บภาพบ่ทันปะ เออมันเกิดขึ้นเร็วมาก
อุ้ยน้ำเย็น เย็นใช่ปะใต้ที่หินนะ ไม่ใต้นี่ก็ได้นะ
เอาบัดนี้เอา
เด็มันก็มี
ให้อย่างก้าวโอ้ นี่ดีนะว้าเย็นในว่าน้ำไหม
เกือบอุตส่าห์แห้งแล้ว เฮ้ย
มาอาบเลยแท้
อาบด้วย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 รู้สึกเย็นเนาะ
โถ น้ำเย็นครับน้ำเย็นน้ำเย็น โอ้นี่ดิหัวเสือ นี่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  นี่นี่นี่ ก้าวนี่หัวเสือ
นี่ป่ะ
เออนี่นี่นี่ก้อนนี่ก้อนนี่ ก้อนนี่คือหัวเสือนี่
นี่หัวเสือ
หินก้อนนี่
อันนี้มันมีน้ำหยดน้ำย้อยนะเพราะ
โอ้เข้าไปใกล้ระวังเสือขาบนะนะ
เอาไปได้บ่ปะนี่ไปได้บ่
นะครับหัวเสือที่เพิ่นจับมานะ
ไปได้บ่
ทำหัวเสืออยู่นะ
นี่ป่ะนี่คือเย็นนะว่า ลมเย็น
ใช้อันน้ำออกใช้นี่บ่
ไม่ใช่ลมเย็นนะ
ที่เพิ่นว่าน้ำออกน้ำออกอ่ะ
แสดงว่ามันต้องมี ซอสทะลุได้มองนี้มันเย็น มันเป็นลมมันนั่น อย่างนะเขา
<laughs> ตกใจ <laughs> ตกใจเครือ
เย็นเย็นน้อยเช้าเนาะมันเย็นมันต้องมีอันที่แบบลมมัน
มันน่าจะมีทะลุ
ทะลุออกมา
เฉพาะเขาและตอนอายุ12 ปี3
โอ้เกิน
เคยเข้าป่ะเป็นอะไรเลิก
มันโดนโพดไอ้
โอเคได้
จนเขาน้ำคนขึ้นคนเลย
เคยเข้าไป ไกลปะ
ใกล้เลย
เข้าไปนี่ไกลไหม
ไหนเลิกแล้ววะ
อ๋อ
เคยเข้าตั้งแต่อายุ12
อุ้ยเย็นดีว่ะ
จน 30กว่าแล้วเราอะ
แบบเย็นมีลมโกก
ตอนที่38แล้ว ตอนนั้นเขาไปที่เกียร์ไป
อ๋อถูก
เขาเกียร์
พูดนะครับเขาได้อยู่มั้ยนี่ อยู่ในนี่มีเสือปะ
มันเป็นม่องเพาะเจียบ่
อ๋อเจียไร
ครับ
ศาสนาอัดตุกกันเฮ็ดไล่อาอมไหม
นี่ครับผม โอ้ทำเพิ่นเนาะ
ตีบุกอะไรเป็น
เดี๋ยวเขาซองเบิ่งข้างในกัน
ออมอะไร
โอ้นี่เด้
ก็ได้
เก้า
ของล่างอ่ะ
โอ้มันมีช่องเข้าไปพุ่นนะ โอ้ครับผม
โอ้ย
น้ำหยดป๊อกป๊อกป๊อก เข้าไปในถ้ำ แล้วก็ เข้ามาในนี่รู้สึกเย็นนะครับผมเนาะ โอ้แล้วเจ้าไปทางไหนก็ถามเจ้าแน่จะว่ามันมีหูนี่เอาเจ้า
นั่นแล้ว หมุน
เดี๋ยวมันบ่มีหูเด้พี่
อ้าว
เอามาเบิ่งนี่นะ
นั่นบอกมุดเข้าไปอะบ่
มุดเข้าไปไส
ตอนจะปล่อยอย่างน้อย
เข้าไป
เฮ้ยทางเทิงคือมีระยิบระยับ
เข้าในแบบนี้
ยศน้ำบ่
แต่ว่ายังไม่เข้าไปได้มันมีน้ำแล้วก็น้ำอัพ
เอ้ย
ยศน้ำมันก็เป็นระยิบระยับโอ้
น้ำไอ้น้ำไอ้น้ำไอ้น้ำ ไอ้น้ำระยิบระยับอยู่ของเทิงนี่
ใจหมดเลย
ก็น้ำออกตอนนี้มัน มุดน้ำลงเลย
โอ้นี่ครับผมเนาะก็
ที่มันมีน้ำอยู่ฝั่งต้นนะ
เป็นถ้ำนะครับผมเป็นถ้ำเข้าไปมี
ต้นมันต้องมีน้ำ
น้ำหยดแบบเย็นสบายแสดงว่ามีลม ผ่านหน้าก็แสดงว่าตรงนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันทะลุได้นะครับผม มันทะลุได้นะครับผมเนาะ ก็ เป็นอีกหนึ่งถ้ำนะครับผมโอ้ข้าเจ้ามีถ้ำหลายอีกดี บ้านนี้เขามีถ้ำเยอะจริงๆแต่แบบ โอ้แต่ละหม่องแต่ละบอลนะครับผมเนาะ เพิ่นผ้ามา
ครับ
นี่ครับผมเสือแบบ เสือนะ คือ ถ้ำหัวเสือนะครับพี่น้องนี่ครับ คล้ายๆเสือเพิ่นว่า
นี่ความใหญ่ขนาดนั้นความเสือนี่ อันนี้เป็นหูอันระบายน้ำขึ้น
ฮะ
ตรงนี้เป็นหูระบายน้ำตอนนั้นเป็นทำเสือตอนนี้
อ๋อตรงนั้นมันทำเสือบ่มีเสือบ่ท่าน
เสือสมัยก่อนมันเยอะนะ
อ๋อสมัยก่อนเยอะแล้วตอนนี้มีไหมพี่
แล้วมีแต่เสือผู้หญิงนะ
อ๋อมีแต่เสือผู้หญิง
ไปก่อนไปก่อน
ไปก่อน โอ้เพิ่นมาหาแนวกินพร้อม
แม่น
นี่ไง
โอ้เพิ่นมาบ่เสียเที่ยว
กลัวที่สุดเสือผู้หญิงนะ
เขาเรียกว่ามาบ่เสียเที่ยวไม่หยังบัดที่นี่เอา เพิ่นน่ะเพิ่นพากันใส่เกือบอันผ้าใบมา
แขนกันเลย
เอาปีนมาดิเอา ปีนไปเอา เอา เอา เอาขาดได้บ่เอาบัดนี้เอา เอาโอ้หัก
โอ้ยไม่ยอม
โอ้ยอมเนาะ
จุ่มข้างเดียวก็ยังดี
มอยอม มอยอมเสียสละข้างนึงก็ยังดีดิ เอามาอีกผู้นึงเอาบัดนี้เอา
คอยไปที่คอยฮะ
โอ้ยายา
เอาตะโกน
เอานี่ไป
เออนะเขาจะเอาไม้ให้แล้ว
หามันคืออย่าง
เฮ็ดพวกบนเฮ็ดหยังท้อง
ใส่ เห็ดปลูกไก่น้อย
เฮ็ดพวกแค่น้อยบ่
เห็ดตัวไก่น้อย
เออแม่น้อยแม่น้อยไหม
ทั้งหลาย
ปาดเห็ดหลายเถอะวะ
นี่ไงมาเบิ่งนี่
โอ้มาพี่
มาเอาเห็ดมาเอาเห็ด
มาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ด
มาเก็บเห็ด
มาเก็บ
ปาดเห็ด
ตอนนี้เรามาเจอ
มาค่ะมาเก็บเห็ด โอ้
เฮ็ดพวกไก่น้อยเฮ็ดท้องเป็น
เห็ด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 เบิ่ง
พี่แม่
เฮ็ดพวกน้อย
ผู้บักหลายๆเห็ดซื้อเหล้า
พี่แม่ตั้งว่าหลายพี่แม่
โอ้ยเก็บเห็ด
พี่ อีกโอ้
โอ้เพื่อน
พี่แม่
เอาอีกมา
พี่แม่
เก็บเห็ดซื้อเหล้าเก็บเห็ดซื้อเหล้า
พูดนะ เอาเก็บเห็ดเก็บเห็ด
เฮ็ดพวกแค่น้อยพวกอันนี้
โอ้กำลังงามเลยดิ
เต็มเลยนี่
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
เอาเก็บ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  ป้าเจ้ามาคุ้มเดี๋ยวมามือนี่ไหม โอ้ เฮ็ดหลายทางวะพูดนะ
ก็มาใช่ไหม
เราจะไม่ได้กินแกงเฮ็ดน้ำลาวก่อนบ่
เออจะได้กินแกงพี่ทั้งพี่กับมีได้พี่เนี่ย พูดไหมต้องพุ่นข้างในพูดไหม
กินแกงเห็ดก็จังเมื่อเนาะ กินได้บ่
ฮะ
กินได้บ่
กินได้
โอ้อนุญาต บ่อนุญาตกับบุกเฮือนเลย
บอกกล้ายิบบ่ยิบมายันถึงเฮ็ดเบื่อนำนะ
อ๋อ
อันกำลังลอกแมทอะไรเงี้ย
เราบ่ค่อยเมา
บริกักเลยนะ
แต่ว่าเฮ็ดกินได้แต่ว่ากินได้ แต่ว่ากินได้ก็กินได้เนาะ
เอ๊ยยุงขบขา
ปาด เดี๋ยวมาหาเห็ดหรือว่ามาอัน มาพามาหาเบิ่งถ้ำก็ว่า
ถ้ำมาไว้ที่หลังแป๊บนึง
โอ้